สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆชวนขนลุกในช่องชลอเล่านะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมในวันนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆและเป็นเรื่องที่แปลกมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องคนหนึ่ง ผมขอเรียกน้องเขาว่าคุณพันธ์นะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการไปเที่ยว หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการไปทัศนศึกษา ที่อุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย และพวกเธอก็ได้หลงเข้าไปในเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองที่ไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่ของอุทยานประวัติศาสตร์ เรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ คุณพันธ์เล่าว่าเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในสมัยที่เธอยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร ตอนนั้นนะครับ เธอยังเรียนอยู่ชั้นม สี่ ทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อพาเด็กนักเรียนชั้นม สี่ ทั้งหมดไปทัศนศึกษานอกโรงเรียน และกำหนดการในใบงานกิจกรรม ก็ได้กำหนดวันเวลาและสถานที่ที่ทางโรงเรียนจะพานักเรียนไปทัศนศึกษากัน นั่นก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย ก่อนวันกิจกรรม เธอก็ได้เตรียมตัว เก็บของ เตรียมกล้องถ่ายรูป และชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้จนเต็ม เพื่อจะได้ใช้ในการถ่ายรูปในวันกิจกรรม เพราะในวันที่ไปนั้น ทางอาจารย์ก็บอกให้นักเรียนทำรายงานเกี่ยวกับการไปทัศนศึกษาในครั้งนี้คนละหนึ่งเรื่อง โดยมีรูปภาพที่ถ่ายเองประกอบการรายงานด้วย พอถึงวันไปทัศนศึกษา วันนั้นตรงกับวันศุกร์ คณะครูและเด็กๆ ก็เริ่มออกเดินทางจากโรงเรียนประมาณ แปดโมงเช้า ไปถึงที่อุทยานประวัติศาสตร์ที่จังหวัดสุโขทัยประมาณ สิบโมงครึ่ง ครูก็บอกกับเด็กๆว่าให้เด็กๆทุกคนน่ะไปทานข้าวกันก่อน พอทานข้าวกันเสร็จแล้วอ่ะก็ให้เด็กทุกคนน่ะจัดกลุ่มกันไปถ่ายรูปไปหาข้อมูลเพื่อจัดทำรายงานคนละหนึ่งเรื่อง ถ้ากลุ่มไหนที่หาข้อมูลหรือทำรายงานเสร็จแล้วอ่ะ ก็สามารถไปเที่ยว ไปเดินตลาดย้อนยุคในอุทยาน ไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆในอุทยานได้ แต่ห้ามออกนอกเส้นทาง หรือออกนอกอุทยานเด็ดขาด แล้วให้เด็กๆทุกคนน่ะกลับมารวมตัวกันที่ลานจอดรถในเวลาบ่ายสามโมง พออาจารย์ชี้แจงเสร็จเด็กๆต่างก็พากันแยกย้ายไปทำกิจกรรมต่างๆตามที่อาจารย์บอก ส่วนกลุ่มของน้องพันธุ์นะครับ ก็มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนครับ ก็มีคุณนุช คุณกัน คุณตัง คุณอุ้ม คุณฝน คุณบุ๋ม แล้วก็ตัวของคุณพันเอง พออาจารย์อธิบายรายละเอียดต่างๆเสร็จแล้ว ก็พากันไปทานข้าวเลยครับ เพราะตั้งแต่เช้าพวกเธอยังไม่ได้ทานอะไรเลย ในระหว่างที่นั่งทานข้าวกันอยู่นั้น คุณพันธ์ก็พูดกับเพื่อนๆขึ้นมาว่า เดี๋ยวเรากินข้าวกันเสร็จแล้วอะ เราไปเที่ยวกันเลยเนาะ ไหนๆเราก็ได้ออกมาเที่ยวกันแล้ว ในระหว่างที่ไปเที่ยวอะเราก็แวะถ่ายรูปไปด้วย ส่วนเรื่องรายงาน เดี๋ยวเราไปลอกเพื่อนๆในกลุ่มอื่นๆเอาก็ได้ มันก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละ เพื่อนอีกหกคนก็ตอบว่า โอเค ตกลงตามนั้น และเพื่อนที่ชื่อนุชก็พูดขึ้นมาว่า งั้นเราอ่ะไปเช่าจักรยานปั่นกันไหม เราเห็นที่ตรงลานจอดรถบัสอ่ะ มันมีลานให้เช่าจักรยานเที่ยวกันอยู่ คันละยี่สิบบาทเอง เพื่อนๆทุกคนก็ตอบตกลง แล้วเด็กๆกลุ่มนี้ก็ได้ไปเช่าจักรยานปั่นกันครับ แต่เด็กกลุ่มอื่นๆอ่ะ บางกลุ่มเขาก็เดินเที่ยวกัน บางกลุ่มก็นั่งรถรางเที่ยว พอทุกคนได้จักรยานกันครบแล้ว ก็ชวนกันปั่นเที่ยวรอบอุทยาน มุมไหนสวยๆ แปลกๆ ก็จอดรถถ่ายรูปกันตามประสาเด็กๆอายุสิบหก เส้นทางในอุทยานบางช่วงก็เป็นทางแคบๆ เล็กๆ มีลักษณะเป็นวงกลมล้อมรอบอุทยาน เส้นทางในอุทยานสมัยนั้น ถ้าใช้จักรยานค่อนข้างจะปั่นลำบาก เพราะบางที่บางช่วงจะมีก้อนอิฐขวางทางอยู่ เด็กๆก็ต้องปั่นอ้อม หรือต้องยกจักรยานข้ามก้อนอิฐพวกนั้น คุณพันธ์เธอปั่นเป็นคันที่สาม และมีเพื่อนปั่นอยู่ข้างในอีกสองคนครับ มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เราปั่นไปทางนี้กันดีไหม ทางมันปั่นง่ายดี แล้วกลุ่มของพวกเธอก็เลี้ยวจักรยานแล้วปั่นจักรยานไปทางนั้น ในระหว่างทางที่ปั่นกันไป ก็หัวเราะกันไป พูดคุยเสียงดังโวกเวกโวยวายตามประสาเด็กๆ และกลุ่มของพวกเธอก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ แต่จู่ๆ เพื่อนคนที่ปั่นอยู่คันหน้าสุดก็หยุดรถ เหมือนว่าเธอจะตกใจเพราะเห็นอะไรบางอย่าง และพูดขึ้นมาว่า พวกแกพวกแก เห็นเหมือนเขาหรือเปล่าวะ เพื่อนๆทุกคนรวมถึงคุณพันธ์ก็ตกใจเหมือนกัน แล้วทุกๆคนก็ตอบไปว่า เออ เห็นเหมือนกัน ทุกๆคนก็เห็นว่าเส้นทางที่พวกเธอปั่นจักรยานไปนั้นน่ะ ทางข้างหน้าเป็นทางปูนซีเมนต์เก่าๆ สองข้างทางนั้นเป็นบ้านของชาวบ้านที่ใช้ชีวิตตามวิถีแบบชนบท บ้านบางหลังก็มีตา มียายแก่ๆมานั่งอยู่ที่เพิงหน้าบ้าน บางหลังก็มีการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ มีตา มียายเดินไปเดินมาอยู่ภายในบริเวณบ้าน แต่สิ่งที่พวกเขาสงสัยก็คือ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีเด็กเลยครับ แม้แต่เด็กเล็กๆ หรือเด็กก่อนวัยเรียนที่ลูกหลานเขาเอามาฝากไว้ให้ตากับยายเลี้ยง ก็ไม่เห็นมีสักคน แล้วกลุ่มของพวกเธอก็ปั่นเข้าไปในหมู่บ้าน ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ พูดคุยเสียงดังโวกเวกโวยวายกันตามภาษาเด็กๆ แต่ก็ไม่ได้สนใจว่าชาวบ้านที่อยู่สองข้างทางนั้นน่ะ เขาจะมองมาหาเธอหรือเปล่า ในระหว่างที่ปั่นไปอยู่นั้น จู่ๆ ก็มีป้าคนหนึ่งใส่เสื้อคอกระเช้า นุ่งผ้าถุง เดินมาจากไหนก็ไม่รู้ ป้าแกเดินมาขวางหน้ารถจักรยาน จนทำให้รถจักรยานคันที่อยู่หน้าสุด เกือบจะชนเข้ากับป้าคนนั้น แล้วป้าแกก็พูดว่า หยุดหยุดหยุด พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เด็กๆจะมาเล่นกัน กลุ่มของพวกเธอก็ตอบป้าไปว่า พวกหนูมาทัศนศึกษากันค่ะ ป้าแกก็พูดขึ้นมาว่า ไปไปไป กลับไปเลย มาทางไหนกลับไปทางนั้น ทันใดนั้นก็มีตาแก่ๆคนหนึ่งใส่เสื้อกล้ามสีขาว กางเกงขาก๊วย มีผ้าขาวม้าพาดอยู่ที่ไหล่ เดินออกมาจากบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ข้างทาง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ดุดันว่า ไปไปไป ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่เด็กๆจะมาวิ่งเล่นกัน ออกไปเลย แล้วอย่ามาอีกนะ ตาแกไล่ด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน แล้วทำไม้ทำมือเหมือนจะไล่ตีเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆกลัว เพื่อให้เด็กๆอ่ะจะได้ออกมาจากหมู่บ้านนี้ ทันทีที่สิ้นเสียงการไล่ของคุณตา พวกเธอก็รีบกลับรถ แล้วรีบปั่นจักรยานออกจากหมู่บ้านแห่งนั้น ตอนนั้นเธอเล่าว่า ใครมีแรงปั่นเท่าไหร่ก็ออกมาใช้ปั่นให้หมด เพื่อให้ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ให้เร็วที่สุด เพื่อนที่อยู่คันสุดท้ายถึงกับต้องร้องกรี๊ดออกมาเพราะกลัวว่าคุณตาคนนั้นจะตามมาทัน และทุกคนก็ต้องร้องว่าช่วยด้วย อาจารย์ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย แต่กลับไม่มีใครและไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลย พวกเธอพยายามปั่นจักรยานเพื่อหาทางกลับมาหาเพื่อนๆและอาจารย์ที่อุทยาน แต่ปั่นไปทางไหนก็หาทางออกไม่เจอ พวกเธอทั้งเจ็ดคนก็มาพักที่ใต้ต้นไม้ แล้วพยายามโทรศัพท์หาอาจารย์และเพื่อนๆ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือโทรศัพท์ของทุกคนไม่มีสัญญาณเลย ทั้งๆที่โทรศัพท์ของทุกๆคนยังคงเหลือแบตเตอรี่กันประมาณ เจ็ดสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเธอตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก มีเพื่อนอีกสองคนกำลังร้องไห้กับเหตุการณ์นี้ คุณพันธ์ก็เลยบอกให้เพื่อนๆตั้งสติ และช่วยกันสวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และขอเจ้าที่เจ้าทางให้พวกเธอได้ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ พอพวกเธอได้นั่งสงบและได้นั่งตั้งสติกันได้สักพัก พวกเธอก็มองกลับไปที่เส้นทางที่พวกเธอปั่นจักรยานกันออกมา เพื่อมองดูว่ามีตากับป้าสองคนนั้นตามมาหรือเปล่า แต่สิ่งที่ทุกๆคนเห็นเหมือนกันก็คือ เส้นทางที่พวกเธอปั่นจักรยานออกมาเมื่อตะกี้ มันเป็นป่าทึบ เต็มไปด้วยต้นไม้ต้นหญ้า ไม่มีแม้แต่ทางเดินเล็กๆที่จะเดินเข้าไปได้เลย และทุกคนก็เห็นว่าเส้นทางที่อุทยานสร้างขึ้น มันไปสิ้นสุดลงตรงนั้น ตอนนั้นทุกคนต่างก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก สติแทบหลุดและทำอะไรกันไม่ถูกเลย พอผ่านไปสักพัก พวกเธอก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อของพวกเธอ และพวกเธอก็มองตามเสียงนั้นไป พวกเธอก็เห็นว่ามีอาจารย์และเจ้าหน้าที่ของอุทยานเดินตามหาเธอ และพวกเธอก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟัง แต่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็บอกกับพวกเธอและอาจารย์ทุกๆคนว่า หมู่บ้านที่เด็กๆไปเจอไม่มีในแผนที่ของอุทยาน พร้อมกับกางแผนที่ของอุทยานให้เด็กๆและอาจารย์ดู และเจ้าหน้าที่ของอุทยานก็เล่าต่อว่า มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง เรื่องมันมีอยู่ว่า ปีที่เกิดเรื่องนี้ เป็นปีที่ทางอุทยานได้จัดงานประจำปี แล้วมีคนที่เขามาตั้งร้านเพื่อร่วมกิจกรรมงานประจำปี เขาเผลอหลับไป พอหลับไปได้สักพัก เขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนพูดคุยกัน พร้อมกับได้ยินเสียงดนตรีไทย เหมือนมีการจัดมหรสพที่อุทยานแห่งนี้ พอเขาลืมตาตื่นขึ้นมา ก็เห็นว่ามีคนเดินไปเดินมา มีทั้งผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก คนแก่ ต่างก็แต่งตัวกันแบบสมัยโบราณ มีการใส่ผ้าถุง นุ่งโจงกระเบน เด็กๆก็นุ่งโจงกระเบน พร้อมกับมัดผมจุก วิ่งไปวิ่งมา เดินไปเดินมา พูดภาษาโบราณ แต่พอเขาพูดเขาถามออกไป กลับไม่มีใครได้ยินในสิ่งที่เขาพูดเลย หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานก็พูดว่า หมู่บ้านที่เด็กๆไปเจอมา ก็อาจจะเป็นหมู่บ้านลับแล ที่อยู่ในอุทยานแห่งนี้ก็เป็นไปได้ แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกให้เด็กๆทุกคนไปล้างหน้า แล้วก็พาเด็กๆไปไหว้ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง ที่ดูแลอุทยานที่ช่วยให้เด็กๆปลอดภัย และช่วยให้ทุกคนตามหาเด็กกันจนเจอ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องนี้ มันอาจจะดูแปลกๆ อาจจะดูว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่เรื่องแปลกๆ เรื่องที่เหลือเชื่อหลายๆเรื่อง ก็เคยเกิดขึ้นจริงๆบนโลกใบนี้แล้วครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่า กรุณากดติดตามช่องชลอเล่า และกดแชร์ ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับฟังรับชมกันด้วยนะครับ เพราะทุกๆท่าน ทุกๆคนคือกำลังใจในการเล่าเรื่องของผมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ